สรุปผลวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก กลุ่ม C ไทยชนะเปรู 3-0 เซต 25-10 29-27 25-9 บราซิลชนะแคนาดา 3-0 เซต 25-23 25-11 25-16 อิตาลีชนะบัลแกเรีย 3-1 เซต 25-15 25-19 23-25 25-9 สรุปตารางคะแนนกลุ่ม C นัดแรกไทยเก็บไป 3 คะแนนอยู่อันดับ 1 ของตาราง ตามมาด้วยบราซิลและอิตาลีก็มีทีมละ 3 คะแนน สำหรับนัดต่อไปของทีมชาติไทย คือวันที่ 2 สิงหาคมเวลา 02:05 น.ไทยพบกับบัลแกเรีย ชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube Volleyball World